สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราก็จะมาว่ากันถึงเรื่องดาวเสาร์ที่โคจรสถิตในเรือนราศีกุมมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 และจะเดินหน้าไปเรื่อยๆในทุกๆวัน พอมาถึงวันที่ 19 มิถุนายน ดาวเสาร์ก็เริ่มเดินถอยหลัง หรือทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าพักคือเดินลดองศาลงไปเรื่อยๆ ไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้ เสร็จแล้วก็จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติต่อไป ซึ่งผลจากการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนี้ ก็จะส่งผลบางประการต่อชาว 12 ราศีบ้างไม่มากก็น้อย อันนี้ก็ต้องดูพื้นฐานของดวงเดิมของแต่ละท่านว่า ดาวเสาร์เดิมของแต่ละท่านนั้นอยู่ที่ภพและเรือนอะไรแต่ก่อนจะพูดถึงผลกระทบของการเดินถอยหลังของดาวเสาร์ เรามาทำความเข้าใจในลักษณะและคุณสมบัติของดาวเสาร์กันบ้าง พอเป็นสังเขปนะครับ เพื่อที่จะได้รู้จักดาวเสาร์กันว่าทำไมดาวเสาร์นี้ถึงมีฤทธิ์มีเดชหรือมีอิทธิพลมากต่อราศีจักร ดังที่มีคำพูดเป็นคติทางโหราศาสตร์ว่า ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์หรือในแง่มุมความเชื่อด้านเทววิทยา ก็จะให้สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งความระทม ในส่วนการหมายถึงบุคคล ก็มักจะให้นึกถึงพวกงานช่างต่างๆ หรือช่างที่ทำงานที่ออกแรง ยกของหนัก หรือต้องใช้ความพยายาม ความอดทนสูงเช่น ทหาร ตำรวจ พนักงานขับรถ พนักงานขับรถไฟ พนักงานขับรถบรรทุก กรรมกร ผู้คุมนักโทษ อะไรประมาณนี้ ด้านอุปนิสัยก็มักจะเป็นคนที่ครุ่นคิด เก็บความรู้สึก เงียบขรึม ลึกลับ ชอบสันโดษ ขี้ระแวง ตนีทีเหนียว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ใบหน้ามักอมทุกข์ และก็ดูเหมือนซีเรียส ในส่วนของด้านอวัยวะก็จะหมายถึงท่อนขา ทวารหนัก ลำไส้ กระดูกต่างๆ ถ้าเกี่ยวกับสถานที่ก็เป็นสถานที่เก่าๆ ตึกเก่าๆ โบราณสถาน สุเหร่าป่าช้า ปราสาทโบราณ เรือนจำ โรงสีข้าว ตึกสูงๆ ตึกแถวยาวๆ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของดาวเสาร์ ฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์เข้ามาส่งผลและแผ่อิทธิพลให้ภพเรือนต่างๆ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีนั้นๆ มีความเหน็ดเหนื่อย เครียด กัดกุ้ม วิตกจริต คิดกังวล หงุดหงิดไปได้ทุกเรื่อง ส่วนด้านอื่นก็จะผสมผสานเข้าเป็นองค์ประกอบให้กับดาวเสาร์เพื่อจะขยายความหมายให้มากขึ้น ซึ่งก็ต้องดูว่าดวงเดิมของท่านมาจากภพเรือนไหน ก็จะนำเอาความหมายของเรือนนั้นๆมาด้วย จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เราก็จะมาให้คำพยากรณ์ในแต่ละราศีว่าตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้ การที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังจะส่งผลดีผลร้ายแก่ชาว 12 ราศีอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันครับ เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษ เมื่อดาวเสาร์เดินถอยหลังผลที่จะเกิดขึ้นแก่ชาวราศีเมษก็คือ จากเดิมดาวเสาร์ที่สถิตในราศีกุมเป็นภพลาภะ และยังมาจากเรือนภพกัมมะในราศีมังกรด้วย นั่นหมายถึงดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรทั้งสองเรือน ความหมายของดาวเกษตรก็คือความหนักแน่นมั่นคง จากเดิมที่ดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรมาสถิตที่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ผลที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นกับชาวราศีเมษในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ส่วนมากจะเป็นการที่จะคิดจะทำอะไรมักจะเป็นไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีภาวะกดดันอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ตึงจะเกินไป ก็พอผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องรายได้ ก็จะมีผลกระทบอยู่บ้าง ตัวอย่างเช่น งานมากขึ้น ใช้เวลาทำงานมากขึ้น แต่ผลลัพธ์ตอบแทนมักจะได้เท่าเดิม เช่นบางท่านทำงานล่วงเวลาเลยเวลา เพราะมีภาระติดพัน ก็มักจะได้ค่าจ้างและค่าแรงเท่าเดิม แต่ไม่ได้ค่าล่วงเวลา หรือเงินพิเศษใดๆ แต่พอดาวเสาร์เดินถอยหลัง สภาวะอันเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะผ่อนคลายลงบ้าง หรือบางท่านอาจจะได้กลับไปแก้ไขงานเก่าเรื่องเก่าที่ยังต้องค้างคาอยู่ ก็จะเป็นไปได้ทั้งสองกรณี นั่นก็หมายความรวมว่าในด้านดีคือได้กลับไปเคลียร์ให้จบๆกันไปเลย แต่พอเลยวันที่ 23 ตุลาคมไปแล้ว เมื่อดาวเสาร์เดินหน้าเป็นปกติ ท่านชาวราศีเมษก็จะได้ปลดภาระเก่าๆ แล้วจะได้ตะลุยงานใหม่ๆไปได้อย่างสะดวกใจ และสิ่งที่จะตามมาก็คือ ผลงานที่ท่านได้สร้างสรรค์มาแล้ว ก็จะเป็นที่ประจักษ์แก่เจ้านาย และมีความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในวงการงานของท่านครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ